อุ้ยมันจะแซ่บอีกแล้วครับพี่น้องครับผมน้ำแบบเข้มข้นเลยพี่น้องครับผมกุ้งผัดพริกเกลือนะครับ เข้มข้นนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับผมมาพบมาพ้อกันดีแล้วครับมื้อนี้มีน้ำมาต้อนพี่น้องอีกแล้วนะครับอุ้ยมันจะแซ่บอีกแล้วครับพี่น้องครับผม เบิ้งเมนูปลาดุกครับมื้อนี้นะครับผมต้มปลาดุกนะครับผมเป็นต้มแบบ แบบน้ำแบบเข้มข้นเลยพี่น้องครับผม มันจะแซ่บแซ่บครับพี่น้องนะแล้วก็สิมี ผักแก้มเช่นเคยแล้วก็สิมีนี่นะครับผมส้มผัก ส้มผักหอมบัวนะครับเดี๋ยวสิมื้อนี้ได้เป็นข้าวเจ้านะครับผมข้าวเจ้ากินกับอันนี้พร้อมนะครับ อ่า เอ่อกุ้งผัดพริกเกลือนะครับผมมีไข่ดาวพร้อมนะครับผม เอามาจากหมอเฮงงานนะครับเอามากินน้ำกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย อุ้ยมา เซฟๆเหมือนกันพี่น้อง ดูเข้าแล้วครับ เฮ้ยชิมมึงดู รสน้ำมาก่อน อืมสุดยอด มามาพี่น้อง มาของแซ่บของนัวนะครับผม มากินแซ่บๆลงกันปลาดุกเบิ้ง สิ่งนี้ไงเลยนี่ บายเลย มาขอเปล่า <laughs> มา อืม นัวดีมากครับ แข้งคม นี่ ไปเลย กุ้งผัดพริกเกลือครับผม อืม ต้มน้ำครับ อืม หอมบัว อืม ว่าท่านเป็นดีไปเลยพี่น้อง อืม อืมเปรี้ยวดี สดน้ำไป น้ำตอนพริก ตัดพริกเงี้ยใช่ป่ะ พริกหยวก อืมน้ำโปโป้ มาครับแซ่บๆ ต้มปลาดุกเข้มข้นนะครับ อืม เปื่อยดีมาก อืม นี่นี่นะพี่น้อง อืม พริกน้ำปลา หาเจียงน้ำกัน เพิ่มความแซ่บเข้าไปอีกครับ <coughs> ใส่อัน กุ้งพริกเกลือกุ้งพริกเกลือนะครับ ตักเลยนี่พริก อุ้ย มาเห็นบ่ นี่ที่หาดเลย นี่ ไข่ดาวกันนะ มาครับเสียดายพี่น้อง ไม่ผู้ใดกินนะครับ เอาไว้มันที่เสีย อืม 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 หอม อืม สดเลย อืม อืมทำกัน มา อืม นัวดีมาก ต้มผัก อืม กุ้งตัวใหญ่เลยพี่น้อง ไปเลยครับ อืม ต้องจับ จับห้าวเลย <coughs> มาโอ้เปื่อย เปื่อยดีไร กินกับขนมเส้นที่แซ่บพี่น้อง มันอยู่ไม่ขนมเส้นครับ อยากใส่มือครับผม อืม มา กระดูกลายพี่น้องกระดูก <coughs> ระมัดระวังครับ มาขนมเส้น <laughs> ตักได้เลย มา อีกจนสองมื้อ พอดีเลยครับเนี่ย ผมผัก แข็ง มา ต้มแบบสไตล์ใส่พริกแกงน้ำแบบพี่น้อง <coughs> แซ่บอีกอย่างนึงคือกัน มีความนัว คล้ายๆผัดเผ็ดแต่ว่าบ่แม่นครับ ความนัวคล้ายๆ นี่เป็นต้มปลาร้าบ่แม่น แซ่บ บอกว่าเถอะ <laughs> พูดกินอะไร ผัดเผ็ดแบบนี้น้ำ แต่ว่าเครื่องบ่หลายจังซี่อืมแบบนี้แหละ เนื้อก็เปื่อยดีดี ว้า เปื่อยหลาย ก้างหลายครับพี่น้อง มันกี่ขาคอขึ้นมาหน่อยปะ ย่างขาคอป่ะ ตัวก็อยากกิน หูแสบครับผม <coughs> ต้มปลาดุกนะครับผม ต้มแบบน้ำแบบเข้มข้นนะครับคล้ายๆผัดเผ็ดแม่พี่น้อง แต่ว่ากับบ่แม่นนะครับผมแซ่บน้ำนัวดีนะครับ แก้มผักเช่นเคยนะครับมีผัก ส้มผักพร้อมมีผักสดพร้อมนะครับผมมื้อนี้ก็ได้เป็นอัน กุ้งผัดพริกเกลือนะครับกินกับข้าวเจ้าแล้วก็ไปกินกับ ต้มปลาเขานี่แหละนะครับผม แซ่บมีแห้งเช่นเคยนะครับ เฮ้ย <laughs> อ่ะมื้อนี้ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนครับจังไหนก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจโอหน่อยนะครับได้เฮ็ดคลิปพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อกินกับกินแบบบ้านๆเท่านี้แหละครับผม บ่ได้กิน <laughs> ตั้งใจปานนั้นนะครับผมเฮ็ดผิดพลาดจังไหนขออภัยพี่น้องนะครับผมกินบ่ถูกจังใดก็ ขอโทษขออภัยนะครับผมบ่สุภาพจังใดก็ ขออภัยเช่นเดิมนะครับผมอ่ะมื้อนี้ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับ